ค่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของผู้ติดตามนะคะทุกคนคือผู้ติดตามถ้าเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะคะก็จะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อยนะคะ 1,000 ผู้ติดตามนะคะมันถึงจะเปิดรับสิทธิ์ในส่วนของคือมีสิทธิ์การที่จะได้รับรายได้จาก Reels อะเนาะเพราะว่าหลักเกณฑ์ของเขาอะคือจะอย่างถ้าเป็นเฟซส่วนตัวก็ 1,000 คนถ้าเป็นเพจ Facebook อะก็จะต้อง 5,000 ผู้ติดตามนะซึ่ง สำหรับคนที่เขานะอยู่ ในแวดวงวงการโซเชียลอยู่แล้วเขาก็จะมีแฟนคลับของเขามีผู้ติดตามที่เยอะเวลาเขาทำคลิป Reels เขาก็จะประสบความสำเร็จที่ไวเพราะว่าช่องเขามันมีคนติดตามเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับการ support ที่คนเข้าไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโตไวแต่สำหรับเราที่ไม่ได้อยู่ในวงการหรือเราไม่ได้เล่นในเชิงของแบบ ไม่ได้ทำมาหากินในโซเชียลอะเหมือนกับคนที่เขาอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยค่ะซึ่งเราก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเติบโตก็คือต้องให้เวลาในการเรียนรู้ตรงส่วนตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆคือไม่ต้องสนใจไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยทำไมช่องฉันน่ะมันมีผู้ติดตามแค่ 10 คนอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้กับเขาจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือทุกคนมีสิทธิ์นะคะทุกคนมีสิทธิ์นะ ในการ รับ รายได้จาก Reels เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์หมดเลยนะทุกคนนะคือมันขึ้นอยู่กับว่าจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเลยนะคะขึ้นอยู่ที่ตัวเราเลยว่าเราเนี่ยจะให้โอกาสตัวเองไหมนะคะคือเราอย่าไปมองคนอื่นที่เขาแบบเฮ้ยทำไมคนนู้นเขาทำได้คนนี้ก็ทำได้เราอย่าลืมนะว่าทุกคนนะมันเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมดนะคะเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมดแต่บังเอิญว่าบางคนเขาอะมีโอกาสมากกว่าเรามีความโชคดีมากกว่าเราที่ได้เข้าไปพบวงจรของโซเชียลที่ทำให้เขาน่ะสามารถที่จะเติบโตได้ไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับเราคือที่ผ่านมาเราอย่าไปมองให้มองนะปัจจุบันเพราะว่า Reels อ่ะคือให้โอกาสกับทุกคนไม่ได้แยกชนชั้นวรรณะหรือคนรวยคนจนหรือใดๆทั้งสิ้น เขาให้กับคนที่มีความพยายามมีความขยันมีความที่มองเห็นโอกาสแล้วก็จับมันอะไรประมาณนี้ค่ะคือใช้เวลาเราพิสูจน์ตัวเองไปเลยค่ะทุกคนคือลองดูลองทำดูว่าเราจะใช้เวลาให้กับ Reels ในส่วนของตรงเนี้ย กี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยลองพิสูจน์ตัวเองดูนะคะคือตั้งเป้าไว้เลยถ้าแบบไม่ขี้เหร่มากก็สัก3 เดือนอะทำไปเลยเต็มที่3 เดือนถ้าไม่เห็นผลก็ไม่ต้องทำละอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจะให้โอกาสตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นมือใหม่เรายังไม่เคยทำคลิป Reels ยังไม่เคยอยู่ในแวดวงโซเชียลเลยอาจจะให้เวลาตัวเองสักประมาณ6 เดือนเพื่อพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รู้เทคนิควิธีการอะไรมากมายก็ต้องเรียนรู้จากคนอื่นอีกเยอะก็รอได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องมีระยะเวลาในการที่จะให้โอกาสตัวเองในการที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานตรงนี้เพื่อรับราย